บรรยากาศของการเมืองเนี่ยโหวตไป2ครั้งแล้ว
อืม
แล้วผมคิดว่าการบีบตัวของเรื่องภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นและการที่คนรอนานโดยเฉพาะแฟนคลับของก้าวไกลเนี่ย
อืม
มันควรจะจบรอบ3ก็คือรอบ3อยู่ที่ว่าจะเสนอใครซึ่งแน่นอนว่าเขาบอกว่าจะโหวตกันวันที่27นี้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางพรรค เพื่อไทยแม้จะยังไม่มีมติเป็นทางการซึ่งตอนนี้คงออกมาแล้วแหละว่าน่าจะเป็นคุณเศรษฐาเพราะว่าอย่างไรก็ตามครอบครัวสำคัญกว่าทำให้คุณอุ๊งอิ๊งไม่ถูกเสนอชื่อรอบแรก
ค่ะ อืม
และยิ่งมีมติญัตติบอกว่าเสนอได้ครั้งเดียว
อืม
การเสนอชื่อคุณอุ๊งอิ๊งเลยมันเสี่ยงมาก
ถูกต้อง
มันต้องมีคน
ให้คุณเศรษฐาไปลองก่อน
ทดลองก่อน <laughs> ทดลองก่อนใช่แต่เนี่ยแต่ในใจของฝั่งคุณอุ๊งอิ๊งและครอบครัวผมเชื่อว่าในความเป็นแม่กับลูกอะยังไงก็ยังไม่อยากให้ลูกเข้าเพราะ
ค่ะ อืมมันเสี่ยงมากในสถานการณ์แบบนี้อืม
คุณอุ๊งอิ๊งอายุ30 กว่า อีก 10ปีก็เป็นนายกได้อย่าเพิ่งเป็นสุดท้ายเพื่อไทยจะดันเต็มที่ให้คุณเศรษฐาได้เป็นนายกเขาถึงมีหลายช้อยมากว่าจะร่วมจากภูมิใจไทยพรรคเดียวจบหรือว่าจะไปรวมกับพลังประชารัฐแต่คุณต้องผิดใจกับด้อมส้มด้อมแดงและถ้ารวมกับพลังประชารัฐไม่มีทางอื่นครับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ก้าวไกลคุณต้องไปเป็นฝ่ายค้านพอเป็นฝ่ายค้านเพื่อไทยหนักเลยนะต้องไปดึงอีก
อืม
4-5 พรรคเสียตำแหน่งเก้าอี้มนตรีที่หนักมากดูว่าเขาจะยอมไหมมีอยู่แค่2โมเดล
อืม โอเค
นะ ส่วนโมเดลที่3ที่คิดว่าจะไปดีกับสวถามว่าเกิดขึ้นได้ไหมก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ค่ะ
แต่มันยากมากเพราะว่าต้องการสวอีกตั้ง 50-60 เสียง
ค่ะ
ไม่ได้คุยกันง่ายๆในรอบ1สัปดาห์ครับ
สวจะได้ง่ายถ้าเพื่อไทยถ้าก้าวไกลไม่ได้อยู่กับเพื่อไทย
ใช่ครับใช่
<laughs> ซึ่งเราไม่อยากให้โมเดลนั้นเกิดขึ้น
ก็เป็นโมเดลที่ผมว่าเพื่อไทยยังไม่อยากให้เกิดเพราะ
โอเค
การเป็นรัฐบาลบนพื้นฐานของการที่ต้องต่อสู้กับกระแสสังคม
มันยากมากสำหรับเพื่อไทยกดดันที่สุด
มันยากมาก แล้วเพื่อไทยก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลโดยมีเสียงอันดับ2นะครับ
ใช่เขาเป็นอันดับหนึ่งมาตลอด
อันดับ1 มาตลอดเขาทำอะไรได้สบายมากแต่พอไปอันดับ2แล้วมีแฟนคลับของพรรคอันดับ1ถ้าไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ค่ะ อือฮึอืม
ทำงานลำบากผมว่าเขาไม่อยากเกิดโมเดลนี้
ค่ะ